สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่จะสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมทุกๆวัน ล่าสุดคืบหน้าเรื่องของเงินสด หนึ่งหมื่น บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท หลังเที่ยงคืนทยอยโอน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์สื่อสารกับสื่อมวลชน โดยยืนยันว่าเช้านี้วันนี้ไม่พบปัญหาระบบการรายงานตัวรับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับข่าวเรื่องของแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเข้ามา ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง และมีออกมานานแล้ว ผู้ที่ได้รับสวัสดิการต่างๆจะเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ และสำหรับขั้นตอนการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ยืนยันนะครับตามเดิม คือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่เที่ยงคืน คืนนี้เป็นต้นไป โดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีดำเนินการนะครับ พรุ่งนี้เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งแน่นอนครับสรุปการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ที่ใครหลายๆคนถามเข้ามา ชัดเจนแล้วนะครับ จะทยอยโอนหลังเที่ยงคืนของทุกๆวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มผู้พิการที่มีสวัสดิการผู้พิการ และกลุ่มผู้ที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่อยู่ด้านหน้าเลขสุดท้ายคือเลขศูนย์ คืนนี้เตรียมนะครับรอรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทจะทยอยโอนผ่านนะครับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้หมายเลขกับบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แน่นอนครับ เมื่อนะครับทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ยืนยันสื่อสารชัดเจนจะทยอยโอนหลังเที่ยงคืน ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ได้หาข้อมูลของนะครับธนาคารมาพูดคุยมาสื่อสารให้กับคนที่จะได้รับเงินสด ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนในวันนี้ มารู้แนวทางเวลาโอนเงินสดโดยประมาณหลังเที่ยงคืนในวันนี้นะครับ ธนาคารกสิกรไทย ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งไม่เกินตีสามนะครับเป็นข้อมูลจากธนาคารนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจะโอนเงินระหว่างตีหนึ่งไม่เกินตีสามเช่นกัน ธนาคารกรุงเทพนะครับจะโอนเงินโดยประมาณตีหนึ่งครึ่งไม่เกินตีสามธนาคารกรุงไทยนะครับจะโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทระหว่างตีหนึ่งไม่เกินตีสองสามสิบนาทีธนาคารทหารไทยธนชาตจะโอนเงินระหว่างตีหนึ่งนะครับไปจนถึงตีสองแล้วธนาคารสามธนาคารของรัฐบาลธนาคารธอสธนาคารธกสธนาคารออมสินจะโอนเงินระหว่างตีหนึ่งไม่เกินตีสามเช่นกัน หลังเที่ยงคืนคืนนี้รอรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้ใช้จ่ายกันในวันพรุ่งนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับที่สรรหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับท่านจะได้รับชมคลิปของช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ